blokecore คืออะไรมีนาว่าหลายคนนะและยิ่งช่วงนี้น่าจะเคยได้ยินหรือว่าแบบผ่านหูผ่านตากันมาบ้างนะโอเคและทีนี้มันคืออะไรถ้าจะให้พูดสั้นๆแล้วก็ง่ายๆนะมันก็คือ fashion เสื้อบอลนะโอเคจบคลิปบ๊ายบาย คือมีนาว่าทุกคนน่าจะพอรู้หรือว่าไม่รู้ว่า blokecore เนี่ยมันเป็นเทรนด์การแต่งตัวในแบบว่าแบบไง คนพูดถึงกันเยอะนะและยิ่งล่าสุดนะ NewJeans นะก็เป็นพรีเซนเตอร์เสื้อบอลของ Nike ก็เลยคิดว่ามันน่าจะทำให้แบบยิ่ง mainstream มากขึ้นอย่างน้อยก็ในเกาหลีนะคะในโซนเอเชียเนี่ยเรามาเริ่มจากการรู้กันก่อนดีกว่าว่าแนว fashion ต่างๆเนี่ยมันจะแบ่งแยกเป็น core เช่น normcore barbiecore fairycore แล้วทุกคนก็คงจะสงสัยว่าทำไมการแต่งตัวเสื้อบอลเนี่ยมันต้องเป็น blokecore ทำไมไม่เป็นแบบ football core jersey core ทำไมทำไม คำว่า bloke เนี่ยมันเป็นคำแสลงอะที่คนอังกฤษเนี่ยเอาไว้ใช้เรียกคนสนิทหรือว่าเพื่อน feel แบบ bro และทีเนี้ยไอประเทศที่มันบ้าบอลจัดๆเนี่ยหรือมีพวก hooligan เนี่ยที่ใส่เสื้อบอลกันเยอะๆเนี่ยคือแบบมันมักจะมาจากประเทศอังกฤษด้วยคือทุกคนน่าจะรู้นะว่าอังกฤษเนี่ยมันเป็น feel เหมือน motherland นะของ football สมัยใหม่ก็เลยได้คำว่า bloke นะคะที่เป็นสแลงของประเทศนะคะมาใช้ โอเคตอนนี้ก็น่าจะตอบคำถามเลยนะว่า bloke คืออะไรนะและทีนี้ใครมันเอาคำนี้มาใช้เท่าที่มีนา research มานะมันเพิ่งเกิดไม่นานนี้เองนะก็คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด มี TikToker คนหนึ่งนะคะที่ชื่อแบรนดอนฮันลีย์เขาเป็นคนแรกนะคะที่ใช้คำนี้นะอธิบายการแต่งตัวกับเสื้อบอลคือในคลิปอะเขาบอกว่า blokecore เนี่ยมันเป็นเทรนด์ที่แบบมาแน่ๆนะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีนาว่าตอนนี้ทุกคนนะคะน่าจะเข้าใจแบบที่มาที่ไปของ blokecore แล้วนะโอเคเดี๋ยวเรามาลงลึกกันอีกนิดนึงดีกว่าอย่าเพิ่ง skip ไปไหน เหตุผลนะคะที่มีนารู้สึกว่าเออเทรนด์ blokecore เนี่ยน่าจับตามองนะเพราะมีนานะคะเริ่มเห็นแบรนด์เสื้อผ้าเกาหลีนะคะ influ เกาหลีดาราอะไรเงี้ยใส่แบบแนวนี้กันเยอะขึ้นแล้วก็ล่าสุดนะคะก็ photoshoot นะ NewJeans กับไนกี้ที่แบบว่าใส่เสื้อบอลกันนะคะจนทำให้แบบหลายๆคนเนี่ยอยากจะซื้อใส่ตามกันนะก็เลยคิดว่าเทรนด์นี้นะคะน่าแตะ mainstream มากขึ้นนะทำให้คนเนี่ยแบบสนใจแล้วก็อยากใส่กันมากขึ้นบวกกับรองเท้า Adidas Samba ที่ฮิตมากๆนะที่แบบต้นกำเนิดมาจากรองเท้าบอลนะและที่แซมบ้ากลับมาฮิตนะก็น่าจะเพราะแบบบอลโลกด้วยนะก็คิดดูนะว่าบอลโลกเนี่ยทำให้คนที่ไม่ดูบอลนะแบบมาดูบอลนะ ก็เลยคิดว่าทุกคนน่าจะ hype เทรนด์นี้นะคะแบบมากขึ้นนะในระยะเวลาสั้นๆบวกกับอีกอย่างหนึ่งนะคะคืออากาศมันร้อนมากนะแล้วเสื้อบอลมันเย็นดีนะ คำถามต่อมานะก็คือถ้าจะแต่งเนี่ยแต่งไงแล้วก็ซื้อที่ไหนอะไรยังไงจริงๆแล้ว blokecore เนี่ยรู้สึกว่าเริ่มแรกสุดนะมันคือการที่เราเอาเสื้อบอลวินเทจเนี่ยที่ทรงมันจะแบบว่าเออ oversize นะแล้วก็ baggy แล้วก็มีลายที่แบบค่อนข้างจะ unique นะมาใส่กางเกงยีนอะไรอย่างนี้แต่สมัยนี้มันก็แบบอะไรก็ได้แหละเอาจริงคือแบบว่าไม่จำเป็นต้องเป็นเสื้อวินเทจก็ได้อย่างบางทีมเงี้ยอย่างเช่น พี เอส จี อย่างเงี้ยที่มีนาเห็นว่าเออดาราหลายคนเนี่ยใส่กันแล้วก็ดูจากทรงเขาน่าตั้งแบบ market ให้แบบมันดูแบบทีมบอล slash fashion แล้วก็อีกทีมหนึ่งค่ะที่พี่นารู้สึกเออมันน่าสนใจมากๆเลยนะก็คือทีมเวเนเซีย เอฟ ซี ที่แบบว่าเสื้อบอลของเขานะมันดู high-end มากถึงที่ขนาดว่าเสื้อบอลเนี่ยมันทำตังค์มากกว่าขายตัวบอลอีกอะเอาจริงนะ blokecore เนี่ยคือถ้าจะแต่งให้มันแบบดูดีเลยนะแบบดูดีแหละยากนิดนึงแล้วก็จริงๆนะมีนารู้สึกว่าเออเสื้อบอลสมัยใหม่นะมันแบบไม่ค่อยได้ feel เท่าไหร่ไม่ใช่ทุกทีมนะแบบส่วนใหญ่เฉยๆมีนารู้สึกว่าเออถ้าสามารถนะหาวินเทจดีกว่ามันจะ oversize นะมันสวยดีหรือถ้าเราแบบเออจะไม่ได้อยากแบบ represent ทีมอะไรสักทีมเลยสมัยนี้มันก็จะมีเสื้อบอล fashion นะคือแบบขายเต็มเลยนะสำหรับมีนานะภาพที่แบบว่านึกถึงแบบ blokecore นะภาพแรกเลยนะที่แบบแบบเข้ามาในหัวมีนาเลยนะเสื้อบอลวินเทจกางเกงขากว้างจะเป็นสแลกกากีหรือว่ายีนฟอก็ได้หรือว่า cargo ก็โอเคนะรองเท้าแซมบ้านะคะหรืออะไรก็ได้นะที่แบบเออมันให้ feel เดียวกันเช่น Reebok Club C Gazelle Converse Nike Blazer Nike Air Max ต่างๆที่มีนาเห็นแบบเอออยากได้แบบอังกฤษเลยนะก็คือ Nike Air Max เก้าสิบแปด plus ส่วนหมวกเท่าที่มีนาเห็นนะคะก็จะเป็น bucket hat มันก็ beanie นะแต่จริงๆก็ใส่อะไรก็ได้แหละจริงๆทีนี้จะซื้อไหนคือถ้าอยากได้เสื้อบอลธรรมดาก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละแต่ถ้าอยากได้แบบวินเทจนะคะก็ลองหาใน ไอ จี ในจตุจักรตึกแดงอะไรอย่างงี้ก็ได้นะมีนาว่าน่าจะมีนะแต่เขาบอกไว้ก่อนนะคะว่าราคามันสูงขึ้นนะเพราะว่าคนมันอยากได้กันเยอะนะส่วนถ้าใครอยากได้แบบเออเป็นแบรนด์เสื้อผ้า fashion เลยเดี๋ยวมีนาขึ้นรูปไว้ให้นะคะก็อันนี้รูปที่อยู่ตอนนี้คือจะเป็นแบรนด์ไทยที่มีนาแบบลองถามคนอื่นมานะส่วนอันนี้ก็คือแบรนด์เกาหลีนะคะที่มีนาแบบแอบตามๆอยู่นะก็ราคามันก็จะแตกต่างกันแหละนะก็เลือกอันที่เรารู้สึกว่าเราโอเคนะเราชอบและยิ่งโดยเฉพาะที่แบบว่าเออเราไม่ได้แบบคิดจะแต่งแนวนี้ไปตลอดกาลแค่แบบว่าเออแบบแตะๆนิดหน่อยพอให้ได้ feel ว่าแบบเออกูก็แต่งนะอะไรเงี้ยคือจริงๆมีนาก็สั่งไปแล้วนะคะตัวหนึ่งนะเป็นของแบรนด์เกาหลีนะคะแต่ว่ามันยังมาไม่ถึงนะมันใช้เวลานานนะมีนาก็เลยแบบเออไม่รอแล้วก็เดี๋ยวมีนาน่าใส่ถ่ายรูปลง ไอ จี นะไป follow ไอ จี มีนากันได้ก็นั่นแหละ blokecore นะก็มีนาไม่ได้แต่งให้ดูนะคะเพราะว่ามีนาไม่มีชุดนะส่วนข้างหลังนี้ไม่ใช่ของมีนานะคะมันตัวใหญ่นะของคนอื่นนะไปยืมคนอื่นเขามาเป็นพ็อปข้างหลังก็มีนาหวังว่ามีนาน่าจะครอบคลุมทุกอย่างนะคะที่แบบเออหลายคนสงสัยหรืออะไรเกี่ยวกับ blokecore ก็ถ้าตกหล่นอะไรนะคะก็ไป research กันเอาเองนะถ้าได้สาระจากคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้มีนาด้วยนะคะมันเป็นกำลังใจให้มีนาจริงๆนะแล้วก็มันก็ช่วยดันคลิปนี้นะคะก็กดไลค์ให้มีนาหน่อยนะคะก็เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนก็ขอให้สนุกกับการแต่งตัวนะคะฝากแบรนด์ A Kid from Seoul มีนาด้วยนะคะใครอยากมี cargo จริงๆก็นั่นแหละบ๊ายบาย
Mm, I'm driving in the dark and sitting on your drive. In the heat to break my.